สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวแบบละเอียดของรถกระบะรุ่นยอดนิยมจากโตโยต้านั่นก็คือ Toyota Hilux Revo รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้มีการปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น พร้อมรองรับการใช้งานได้ทั้งในเมืองและทางวิบากอย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ Toyota ได้ให้ความสำคัญกับความดุดันและความแข็งแกร่งมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์ลายตาข่ายสีดำเข้ม มาพร้อมกับกันชนหน้าทรงสปอร์ตที่ออกแบบให้มีมิติที่ดูใหญ่และมั่นคง ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ที่ให้แสงสว่างชัดเจนพร้อมไฟ daylight แบบเส้นเลดช่วยเพิ่มความโดดเด่นขณะขับขี่ในเวลากลางวัน ด้านข้างของตัวรถมีความโฉบเฉี่ยว เส้นสายตัวถังดูสปอร์ตมากขึ้นล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วในรุ่นสูงสุดถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการลุยและใช้งานจริง พร้อมซุ้มล้อที่ถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับการขับขี่ในทุกสภาพถนน กระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้าพับอัตโนมัติพร้อมไฟเลี้ยวในตัวส่วนด้านท้ายรถมีการออกแบบฝาท้ายใหม่ให้เปิดปิดง่ายขึ้น และไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความสวยงามและทันสมัย ในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์ของ Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งแบบดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร และรุ่นใหม่ล่าสุดกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีกำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ในบางรุ่นทำให้สามารถลากจูงหรือบรรทุกของหนักได้สบายๆ อีกทั้งยังตอบสนองดีในการเร่งแซงบนถนนไฮเวย์ ระบบเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ที่ปรับอัตราทดให้เหมาะสมกับทั้งการขับในเมืองและเส้นทางทุรกันดาร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อในรุ่นท็อปยังคงมีอยู่พร้อมฟีเจอร์ช่วยในการขับขี่ออฟโรด เช่นระบบล็อกเฟืองท้ายระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ตามสภาพถนน มาดูกันที่ภายในห้องโดยสารภายในของ Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในรุ่นท็อปที่ใช้วัสดุตกแต่งแบบ soft touch และเบาะหนังคุณภาพสูงเบาะคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ภายในห้องโดยสารยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี และช่องเสียบ สิบสอง โวลต์ ให้ใช้งานได้หลายอุปกรณ์อีกทั้งยังมีระบบ Smart Entry และปุ่ม Push Start ที่ช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัย Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับคนเดินถนนรวมไปถึงกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดหน้าหลังที่เพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่ สำหรับราคาของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึงกว่า หนึ่งล้านสองแสน บาทสำหรับรุ่นสูงสุดอย่าง จี อาร์ Sport ซึ่งเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษที่เน้นความสปอร์ตและฟีเจอร์เต็มคันโดยราคาจะขึ้นอยู่กับรูปแบบของตัวถัง รุ่นเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนที่ลูกค้าเลือก สรุปโดยรวม Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่เหมาะสำหรับคนที่มองหาความคุ้มค่า ความทนทานและเทคโนโลยีที่ทันสมัยผสมผสานกับดีไซน์ที่ดุดันและสปอร์ต ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ได้ทั้งการใช้งานจริง